จิ้มให้หนูหน่อย
อะอ่านี่เออ
เดี๋ยว
อะ
เดี๋ยว มันสะอาดตรงไหนนี่หมีมานี่หมี มามามาขำให้หน่อย พอแดดร่มลมตกพี่สำรินก็ทำสวนเลยนะคะ อ๋อไม่ได้ขุดพรวนดินนี่ วางสายใช่ไหม
ใช่ครับมกมกท้อครับ
หมกท่อนะคะ
เราจะค่อยมกไปเรื่อย
อ๋อมันเหมือนกับหมกปลาหมกกบหมกเขียดไหม
ๆเออ
อ๋อ ก็คือซ่อนนะคะ
อะครบ
อ๋อ
ที่พระเราตัดหญ้ามันจะได้ไหมต้องไป
อ๋อ
หรือว่าเราเราเดินเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะเป็นพื้น
อืม นี่นะคะ เป็นท่อน้ำเมนนะคะ สายหลักที่จะทำสปริงเกอร์
นี่มานี่จะให้ดูอะไร จะให้ดูอะไรเร็ว
ดูอะไร
ก็มาดูอะไร มานี่ เดินมา
โอ้ เดินตรงนี้แล้วกัน มีอะไร
ดู ดูต้นละมุดเรา
เฮ้ย
นี่ ต้นนิดเดียวนะ แต่ลูกใหญ่มาก แล้วดูนี่
เฮ้ย
เนี่ย ดูมันหล่น
เอา
ผมว่ามัน
เฮ้ย มันสุกหรือเปล่า
เฮ้ย มันหอมอะ่ะ
มันก็สุกแล้วสิ
สงสัย เนี่ย คุณดูดิ ลองลองเราดมกลิ่นดูดิ
อืม
ต้นนิดเดียวดูดิ เขาบอกว่า
อุ้ย หอม
อ่า เขาบอกว่า
หอมเหมือนละมุดสุกเลย
แล้วแล้วละมุดเนี่ยเป็นพันธุ์ที่นี่ด้วยนะละมุดพันธุ์เมืองเพชรด้วยนะเขาบอกละมุด
เป็นละมุดพันธุ์เมืองเพชร
แล้วเขาบอกละมุดละมุดเมืองเพชรอร่อยมาก
ดูลูกมันนะ มันกลม มันไม่ มันไม่ลีนะ มันกลมนะ
เออ
เออ เอาสิ
ปกติละมุดที่เราเคยเห็นมันจะตูดแหลมๆ
ใช่
แต่นี่มันกลมมากเลยอะ
เออ
เนี่ย
อยากชิมอะ
เออ ลูกเขาดูดิ
ปลูกมานานยัง
มันยังไม่ถึงสองปีเลยคุณรัชนี
อ๋อ แต่กิ่งอายุมันน่าจะได้เนาะ
เออ ดูดิ โอ้โห แล้วมัน
อืม
แล้วด้วยความที่กิ่งมันก็เล็กดูดิ มันหนักเนี่ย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 
โน้มเลย
ที่เหลืออยู่อีกสี่สี่ลูก เนี่ย
สุกแล้วมั้ง เด็ดไหมเด็ดไหม
เอ้ยอย่าเพิ่งไปเด็ดมัน อันนี้ยังไม่สุก แต่สองอันนี้น่าจะสุกแล้ว เพราะว่ามันถึงขั้นหล่นแบบนี้แสดงว่ามันสุกแล้วล่ะ
เออ <laughs> ไปกินกัน
เออ
ตะไคร้หาย
เนี่ย
เฮ้ยมีร่องรอยถูกขโมย
ผมว่าผม ผมว่าผมปลูกไว้ตรงเนี้ยกอกอมันเริ่มเทิมเลยนะกอใหญ่
เออ ใช่ เนี่ยเนี่ยพวกมันอะ
พี่เล่นตะไคร้หายเหรอ
ฮะนี่ไง
โอ้เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้นี่ พี่ลินเขามาตัดเอาไปทำแจวแม่ทองนาค
อุ้ยมันได้ทำเรื่องทำราวขนาดนี้เลยเหรอว่าเป็นเรื่องขนาดนี้เลย
โอ้นั่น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 
โอ้ย
มันพลาดไปสองโลผมเลยตัด
อ๋อมันขาดไปสองโลของเราก็ตัดเสริม
ตอนนี้ที่ ตอนนี้ที่เลือเดี๋ยวไว้จะเอาไปปลูกก่อน
เพราะว่าจริง
อ๋อ
ๆ เราใช้เยอะ
เอาไปทำ ใช่ครับ
ตอนนี้ในสวนเราเนี่ย มันไม่มีที่พอจะ
ปลูกครับ
จะปลูกให้ได้มากขนาดนั้น
เลยเดี๋ยวเอาไปทำเป็นแม่พันธุ์ไปก่อน
เออ
ปลูกปลูก
เราก็
อ๋อ
ให้เยอะ
รับจากชาวบ้านมั่งอะไรมั่งที่ปลูกแถวๆเนี้ยเราไปปลูกเองทั้งหมดมันก็ไม่ไหว
อ๋อ เออ
เออ พี่สำลินบอก ไม่ไหวทำไม่ไหว
อืม
อื
ก็ได้ช่วยกันไป
ชาวบ้านเขาก็ได้มีอาชีพ แล้วก็มีรายได้ ใช่ไหม
อ๋อ ไม่ใช่คนขโมยนะ สรุปแล้ว
ตกลงไม่ใช่ไม่ใช่แม่
โอ้ขโมยซะไปทั้งกอเลย
เฮ้ย
ทำไมไม่ขโมยเป็นบางส่วนเออ
เราอืม อื
ขโมยเป็นกอเลยอะ
ม สำลินนี่เองนะฮะ
ล้างน้ำสักนิดนึงนะคะ นี่ แล้วก็ อุ้ย เดี๋ยวดูเนื้อดูเนื้อ เหลืองอ๋อยเลย สวยด้วยเดี๋ยวปอกเปลือกนะคะ โอ้ยสวยเลย มีเม็ดอยู่เม็ดหนึ่งเนื้อสวยเลยนะคะละมุดปลอดสาร แต่เนื้อก็ดีอยู่นะว้าโอ้สวย มาแล้วแทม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 คุณยายทองนาค ให้ทายว่าเอามาจากไหน
อ๋อ อะไรนี่
ละมุดสวนเรานี่ไงแม่
เอ้ย เป็นน่าเชื่อ ได้กินนะแม่
เออต้นเล็กๆอ่ะ ว้าว
เป็นเรื่องเป็นราวอัดซ้ำไหมเอ๊ะ
ชิมชิม ชิมมือแหละ
มือละไม่ทันละ
เป็นไง อร่อยไหมแม่
อืม
อร่อยไหมเออ
หวานใช่ไหม
ท่านผู้ชมครับ
แม่จิ้มให้หนูหน่อย
นี่
จิ้มให้หนูหน่อย
ฮะ
จิ้มให้หนูหน่อย
อ๋ออยากกินใช่ไหมอ๋ออยากกินนะเนี่ย โอ้โห จิ้มให้หน่อยอ่ะอันนี้เออ
เดี๋ยว
อ่ะ
เดี๋ยว มันสะอาดตรงไหน
อ่ะ
จิ้มคือเอาซ่อมจิ้มที่
ก็ซ้อมจิ้มแล้วนี่ไง เอาใหม่ อ่ะนี่
อ่ะ เออ จิ้มให้หนูหน่อยเอา
ปั๊บ อ่ะ นี่
คือหนูเอาจ้อมเอาซ่อมจิ้มเนี่ย เพื่อให้มันสะอาดไม่ได้โดนมือ
อ่ะ
เอาอันไม้เอาอันไม้
ดูอีกทีนะ ปั๊บ
นะ
ฮะ
อันไม้
เออ แม่บอกเอาไหม
อ่ะ
แล้วมันจะสะอาดตรงไหนแม่
ฮะ
เอาอันไม้
เอาอันใหม่เหรอ
เอออันเก่าก็กินต่อ
โอ้ย
ฮะ
อันนี้ของผมนะ อืม
ไม่รู้เรื่องเลยเหมือนช้อนกลางอ่ะเอาช้อนกลางมาใส่ปากแล้วไปวางอ่ะเหมือนอย่างนั้นเลยคุณอ่ะ
อ้าว อืม
แหมขอบคุณค่ะ นี่นะคะอืมให้คุณกำภูชิมก่อน
อืมอร่อย
หวานไหมคะ
อือหือ
หวานมาก
หวานหอมนุ่ม
คือไม่มียาเนาะ
นี่คือของเขา หวานหอมนุ่มและกลิ่นหอมด้วย
พันธุ์เพชรบุรีอ่ะ
อ่ะ
เป็นกระดินดินมากเลยที
อืม
อืม รู้แล้ว ที่นี่เราต้องปลูกละมุดเพิ่ม
ละมุด แต่เขาดังจริงนะละมุดที่เนี่ย
เออ เราต้องปลูกละมุดเพิ่มรัชนี
ต้นเดียวก็กินไม่หวานไม่ไหวแล้วละมั้ง
พ่อ ละมุดสวนเรามามาลองชิม
พี่สำลินไปไหนละ
พ่อ ละมุดสวนเรามาลองชิม
เฮ้
ห่วย
เฮ้ไม่สนใจ แวะเก็บผ้าก่อน เอออ่ะ
มาลองชิมก่อนแซ่บ
นี่
มันอันนี้มันยังไม่สุกมาก
สุกแล้ว
มีความฝาดอยู่หน่อยหนึ่ง ถ้ามันลืมต้นสักหน่อยนะวัน
สุกไม่ทั่วถึง
อืมวันสองวัน
สุกมันสุกข้างในแต่ว่ากรอบนอกมันยังฝาดอยู่
ใช่ เพราะว่ามันเพิ่งหล่นไง
อืม
เพราะว่าสักวันวันสองวันเนี่ยก็โอ้โหอร่อยเลย
ให้ลืมต้นสักวันหนึ่งเนาะ
ใช่
จะจะพอดีเลย
อืม
อืม
นี่ที่เบิงสวนเฮาสวนเฮาโอ้ย เอา
โอ้ยย่างซับนี่ก็โอ้ย
คือถอดถอนใจเหรอ
นั่งก็โอ้ยลุกก็โอ้ยดิ
เป็นไง
หวานดี
หวานดี เออ อร่อยนะพ่อนะ
เอาให้เขาหลับ
ตอนนี้เดียวนึงอะ
แม่กินเลย แม่แม่ลองลูกเล็ก ลูกเล็กแม่ เมื่อกี้แม่กินลูกใหญ่หรือ
อ่าแม่เรา
กินเลย
ลูกเล็ก เอิ่มแม่อย่าแพงถ้วยนะ
จ้ะ
เอาลูกใหญ่เอาลูกเล็กมันจะหวานกว่าหน่อย
อ๋อเหรอ ลูกเล็กหวานกว่าอีกเหรอ
ได้กินละหนึ่งอย่าง เอ๊ะไม้ผลนอกจากมะม่วงก็มีละมุดนะคะ ดีใจกับคุณกำภูด้วยนะ
เดี๋ยวผมต้องเพิ่มละมุดใหม่
เรา
นะ
กล้วยทำไมมันเป็นอย่างนั้นวะ
เออมีกล้วยด้วย
ไหน
เรามีกล้วยได้กินด้วย
กล้วยไหนพ่อ เฮ้ย เฮ้ย
ใบมันทำไม
รัชนีความแปลกความแปลก
อะไรอีกอะ
คุณมาดูความแปลกเป็นกล้วยที่แปลก
เฮ้ย อะไรวะน่ะ
เฮ้ย
อะไรอะงวงกล้วยเหรอ
มันเหมือนงาช้างเลยมาเนี่ยมานี่
เอาละสิ
หกหกแปดหกหกเจ็ดเนี่ย
อหย่างนอกบ้าน
เอาละสิ
เนี่ยเชี่ยเนี่ยมัน
กล้วยคุณกำภูจะให้โชคอีกแล้วละมั้งเนี่ย
เออ มันแปลกนะคุณรัชนี
งวงกล้วยค่ะ
เออ มันเป็นงวงได้ไงอะ
ปกติใบมันมันออกอย่างนี้ไหม
ไม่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 
ใบไม้มันออก มัน อันนี้มันเป็นใบอ่อนนะ
เออถ้าจะทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
เดี๋ยวให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ ซูมเข้าไปใกล้ๆ เนี่ยค่ะ มันจะเป็นใบอ่อนๆ เป็นงวงขึ้นมา
อืม
อย่างนี้นะคะ เป็นงวงนะ
ไม่เคยเห็นนะ อันไหนอันนี้เหรอ
อะไรพ่อบอกให้นับเหรอ
นับทำไมอ่ะ อ้าว นับเลย
อันนี้มันยังไม่หมดปีเลยพ่อ
เออ มันยังไม่หมดเพราะ
ยังไม่หมดปี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เออ
มีหกกับเจ็ด
โอเค
เออหกกับเจ็ด
จ้ะ
สามหวีหกกับเจ็ด
จ้ะ
อืม
พี่กำภูเปิดน้ำได้แล้วแหละเนี่ย แห้งเป็นผงเลย
พี่ลินเปิดน้ำเนี่ย
อีกไม่เกินปีมีคนทำนายบอกว่าสวนนี้จะเขียวชอุ่ม เพราะว่ามีระบบน้ำที่ดีมาก ดีขนาดไหนเดี๋ยวให้ชมค่ะ
โอ้พุ่งไกลนะเนี่ย
โอ้ยพุ่งปิดปิดๆเลย โอ้ดินที่แห้งตรงตะไคร้ที่พี่สำราญแกเพิ่งลงไป ต้องใส่น้ำเขาเยอะๆหน่อย โอ้ย ดูสวนข้าวโพด แปลงผัก
ใครอยากได้ระบบน้ำแบบนี้ก็ ติดต่อสำรานสำลินได้นะครับชุ่มฉ่ำนะ
ชุ่มฉ่ำมาก
ต้นไม้มันเขียวขึ้นทันทีทันใด เห็นชัดเจน
คือประหยัดแรงงานได้เยอะเลยค่ะ
ประหยัดแรงงานไม่เท่าไหร่ แต่ว่าชุ่มฉ่ำภายในหนึ่งสัปดาห์มีความมีความแตกต่างของการให้น้ำระบบนี้ นี่ผมก็เพิ่งเข้าใจว่าเออการให้น้ำระบบเนี้ยมันเป็นการหลอกล่อพืช ให้เข้าใจว่าเป็นหน้าฝนมันต้องเขียวชอุ่ม มันต้องงามมันต้องงาม เพราะว่าฝนมาแล้วฝนมาแล้ว เหมือนเวลาคนเขาเลี้ยงกบอะคุณรัชนีเขาจะเวลาจะให้กบผสมพันธุ์กันเนี่ยเขาจะแกล้งทำน้ำพุให้มันมีเสียงน้ำเหมือนฝนตก
อืม อืม อืม
กบมันก็เข้าใจว่าเป็นฤดูฝน
เป็นการหลอกกบนะคะ
ใช่กบมันก็เข้าใจพอถึงฤดูฝนปั๊บมันต้องบอกว่าเฮ้ยต้องเอาแล้วล่ะ ต้องมีเพศสัมพันธ์ต้องต้องทำอะไรต้องเออไม่ใช่มีเพศสัมพันธ์ ต้องผสมพันธุ์ ต้องผสมพันธุ์ เหมือนกันเลย
ค่ะ
อันนี้เป็นทฤษฎีที่เขาบอกว่า อันนี้ก็แกล้งพืชให้เขาเข้าใจว่าเป็นฤดูฝน
อืม
มันก็เลยดีใจใหญ่เลยงามงามงามเออ
เอา
มันแปลก
เราก็ตักใส่ถังใส่บัวไปรดเอาก็ได้นี่
มันไม่ได้
ไม่เหมือนกันเหรอ
มันเหมือนมันเหมือนอาบน้ำแต่ว่าคุณลาดเฉพาะช่วงล่าง
อืม
แล้วคุณถามว่าอาบน้ำแล้วคุณลาดเฉพาะช่วงล่างช่วงบนคุณรู้สึกสดชื่นไหมไม่สดชื่นนะ
อืม
เขาบอกว่าใบไม้ต้นไม้เหมือนกัน มันได้ได้น้ำเนี่ยเอ่อมันมันงามเพราะอะไร หน้าฝนต้นไม้งามเพราะอะไร เพราะว่ามันได้ตั้งแต่ใบยอดลงมานะถึงข้างล่าง
อืม
แต่พอเวลาหน้าแล้งเราลดเฉพาะโคนต้น ไอ้ข้างบนก็ร้อนมากเลย เหมือนเราอาบน้ำครึ่งตัว
อืม
เออ มันเป็นอย่างนั้นจริง
แล้วทำไมเพิ่งทำ ทำไมไม่ทำตั้งนานแล้ว คุณคะ
อ่า คุณรัชนีครับ
คะ
ทุกอย่างมันก็ต้องใช้เงินไหมซื้อสายยงสายยางเอาผมไม่มี ผมก็ค่อยๆเก็บ ผมก็ไม่รู้จะแนะนำยังไงนะ เรื่องเก็บเงินเนี่ย เพราะว่าผมเองเนี่ยก็ตั้งใจว่าจะเก็บเงินให้ได้ตั้งแต่ต้นปีเหมือนกัน
อืม แล้วได้ไหมคะ
จนตอนเนี้ยครับ ยังไม่ได้ครับ
เพราะอะไรอะคะ
มันยังไม่มีใครทำหล่นเลยครับผมมันยังไม่มีใครทำหล่นเลยครับผมก็พยายามจ้องตามถนนหนทาง เออจะมีใครทำหล่นไหมสักก้อนสองก้อน ผมก็จะได้เก็บไง
อืม